ท้ายข่าววันนี้นะครับที่จังหวัดน่านครับคณะทำงานนิเทศโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขครับลงพื้นที่บ้านพระเนตรอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับศึกษาตัวอย่างและปัจจัยความสำเร็จเพื่อเป็นข้อมูลให้กับแหล่งอื่นๆด้วยครับ คณะทำงานนิเทศติดตามการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนและโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนลงพื้นที่อำเภอเวียงสาเพื่อศึกษาตัวอย่างและปัจจัยความสำเร็จเพื่อเป็นข้อมูลให้กับแห่งอื่นๆณบ้านพระเนตรอำเภอเวียงสาครับโดยพระครูถาวรนันทกิจเจ้าอาวาสวัดพระเนตรและนายประจักษ์ชัยกิจปลัดจังหวัดน่านนายนพพรเรืองสว่างในอำเภอเวียงสาและหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายและประชาชนชาวอำเภอเวียงสาให้การต้อนรับครับ
จากนั้นในอำเภอเวียงสาและประชาชนชาวเวียงสาครับได้พาคณะเยี่ยมชมนิทรรศการสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชน การสาธิตแปรรูปและการถนอมอาหาร การทำปลาส้มเพียพิฆาต แปลงผักสวนครัวหนึ่งวัดหนึ่งสวนครัว และถังขยะเปียกลดโลกร้อน แปลงผักสวนครัวตัวอย่าง สิบ ชนิด ของกลุ่มวิสาหกิจเกษตรสร้างสุข พิพิธภัณฑ์บ้านพระเนตร และการปลูกพืชผักสวนครัวของนักเรียนและคณะครู โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ ทั้งนี้นะครับทางหัวหน้าคณะทำงานนิเทศโครงการได้ขอบคุณทีมงานจังหวัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดน่านที่ร่วมกันทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนครับ